ครับก็คือการซื้อของภายใน 1 นาทีครับผม อันนี้เป็นสัตว์ขี่เนาะของกิจกรรม กิจกรรมอะไรครับ กิจกรรมวันวาเลนไทน์ซึ่งผมสุ่มไม่ได้ก็เลยทำการมาซื้อนะในราคา 20,000 เพชรนะครับ ก็ อีกประมาณ 10 วิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต่อรอง ต่อรอง ต่อรองกับ 14 วิ เอาดิ 24,000กล้าต่อเปล่า 8 7 6 5 4 3 2ไม่รู้ซื้อต่อแล้ว 25,000เอาดิ 25,000ผมได้ ใช่ไหม ใครได้วะ โอ้ ไม่สำเร็จ 25,000ไม่ได้ ทำจริง สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นด้วยกันก็มาเล่นที่เซิร์ฟเดเวอริงกันได้เลย นี่ผมอยู่เซิร์ฟเดเวอริงเนาะ